เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ โอ้โห คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ วันนี้คุณจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ดวงโชคแบบว่าเด่นมากนะคะ ดวงโชคเด่นมากนะคะ ดวงโชคเด่นมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ มีโชคเงินเข้าเต็มเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางจะได้โชคได้ลาภนะคะ วันนี้จะได้เงินนะ วันนี้จะได้เงินนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถแล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีแดงนะคะ สีแดง สีแดง สีเขียว สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะคะ ซื้อไว้ได้เลย หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ